จะบึง
<laughs> ชาจะไปไหนลูก ไปไหนคะ ไปไหนคะ
ชายจะไปเดินเล่นก็
เออชาจะไปไหนนะ ชาจะไปไหนนะ
เห็นพี่ เห็นพี่ เห็นพี่ค่ะ เห็นพี่ค่ะ เดินไปตะการไป
อือฮึ
ไปเดินเล่นค่ะ
ชาจะไปเดินเล่น ไม่น่าจะพาไปไหนลูก
จึง
ไม่น่าไหวไหม
ไปค่ะ
ครับหนักขึ้นแล้วขับไปทางนั้นเลยค่ะ อืม ไม่น่าดมยาไหมคะ <laughs>
หนักแต่ ที่ลากระเป๋าจิ้งจกมันสองสามปุ่ม
มันต้องมี
แม่ไม่รู้สึกมันช่วยเลย
โอ้ยมัดไม่แน่นครับ จริงๆมันต้องมัดแน่นกว่านั้น
รู้สึกว่ามันลำ
มัดไม่แน่น
มันลำบาก
ตัวดึงอะ
อ่ะเห็นยังครับ
เอวเล็กเอวเล็ก
รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้เก่งจังเลย
ไม่น่าต้องมัดแน่นกว่านี้ค่ะเออเดี๋ยวนะ ดึงอีกนิดนึงโทษโทษโทษ
โอ้ยโอ้ยอย่าดึงอย่าดึง ดึงไป
โทษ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  นี่มันไม่แน่นครับนี่มันไม่แน่น มันไม่แน่น มันไม่แน่นเอ้ย <laughs> ปกตากันครับ ปกตา ปกตากัน ปกตากัน
พามาเล่น
ปกตากัน
ไก่ค่ะ
ปกตากัน
ไก่ค่ะ
ปกตากัน
รับเสียงวิตามิน วิตามินยามเย็นค่ะ
เฮ้ย
ไก่
วิตามินโพดเฮ้ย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 โอ้โห โอ้
นาบุญนี่มาที่นาบุญอ่ะ
โห
มาเลยเลยจ้
โอ้โห
ยิ้มตะเกียบไปมาเนี่ย
า เฮ้ย หมูเศร้ายิ้มว่าหมูเศร้า โอ้ยเตี้ย หาปิ้งปิ้ง เห็นยายเลื่อนมาเยอะ อัน
จ้าเอ๋ มื้อเช้านี่ยิ้มตกบ่ายมาบ่ยิ้มหรอเตี้ย
บุย
เอาคือมือแท้
โอ้ยแต่แม่นสร้างหายพี่โสปิ่นเนี่ย เออ่
ยิ้มแน ตาลูกเยอะเยอะโอ้น้ำใหม่มาจะใส่น่ะ
หน้าเก่าลูก หน้าเก่าหน้าเก่า
เนาะ
แม่นามัดใหม่ไหมมัดใหม่ไหมคะ
จ้าเอ๋
มันมันเบาะแม่นามันไม่ค่อยนั่งสบายเลย เนี่ย มัดใหม่ไหม
น้าน้าน้อยมันไปเตะตะกร้อเราก็
มัดใหม่ไหมคะ
ไปเตะตะกร้อ เว้
มัดนี้ใหม่ค่ะ
ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งยิ้มให้กันบ่บัดนี้
คือ
ยิ้มไปยิ้มไป
ยิ้มให้กันไป
เอ้ยเอ้ย ไม่จ้า เอ้าไม่สนไหม
<laughs>
ไม่จ้า
จ้าจ้า
มา
ยิ้มไหมลูก
ไปพี่เร็ว
มากินโจโจ้
ไป
เอา เอา
ไม่
เอา
ไม่เดี๋ยวแม่อยากกินโกโก้ไหมลูก
กินโกโก้แป๊บนึงอยากจะให้ยายอุ้มกะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโกโก้แป๊บนึง
เอาบ่อน้ำแดงมาน่าจะ
บ่เอาดอกอิ่มอยู่
นี่
อิ่มอยู่ครับ
เอาลูกชิ้นบ่
อิ่มอยู่ครับ
โอ้ยหนูคือกินอิ่มหยังบ่เป็น
น่าไปน้ำเลย
น่าไล่เอาน้ำซ่าเย็นบ่
จ้า
เอาน้ำอิหยัง
น้ำดาว่าเอาน้ำห้อยเย็นบ่
มื้อนี้คือเป็นอารมณ์บ่ดีไป
บ่น่าเอาน้ำหยังเอาน้ำซ่าไป เอาสั่งหน้าอองเลยเด้อ
อืม
น่าเอาน้ำหยังสั่งหน้าอองเลยเด้อ
ใจดา
น่าก็สร้างไปเลย
บ่น่ากินน้ำหยังสิเลย น่ากินน้ำ
ใจเย็นน่ะเนี่ยเพิ่นก็บอกแล้วเด้อ
เอาแดงมาสลาก็ได้
เออแดงมะนาวโซดา
บึมบึม
เออเออ
เป็นหยังคะ
นมคัด
มียังลูกอยากลูกเร็วบ่เร็วเลยตอนใจ ใจเอ๋ ว่ามันผู้ใด ปิ่นจะไปศพตั้งแต่พี่แหล่พี่แหล่อยู่นี่ เอ้ นี่ใช่เอ้ยเป็นยังไงลูก เป็นอย่างหมู่บ้านนี่ อ้าว เป็นยังไง หมู่บ้านคือหนาบูด
โอ้ซอยอย่างยายอ่ะซอยยายบอกสู่ยายฟังแล้ว
เป็นอย่าง นั่นแหละบ่เอาแล้วบ่ยิ้ม บ่เอาแล้วบ่ยิ้ม
ใส่น้ำลาย สิให้ยายดมไปจังไหนลูก
บ่ยิ้ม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 เป็นหยังคือเป็นบ้าอีหยังหมู่บ้านเนี่ยผู้ใดเป็นเบ๊ปากใส่แท้
บอกสู่ยายฟังเร็ว
นั่นน่ะ เออ อ่ะเห็นไปบ่นี่หยอกดู
อาจารย์นั่งเร็ว
คนผู้ให้
เห็นไป
คนผู้ให้
หมู่บ้านอยากยายก็ไปยิ้มให้พี่บิวเต๋โอ้ยพี่บิวเลยบ่นั่นเลย
อืม คนผู้ให้ตัวเนี่ยเห็นบ่ คนผู้ให้ นามา หมู่บ้านนี้เห็น
เวลาโอ้ยจะไปตีนตีบ
เห็นผู้ใด
ว่าใด
ฮะ เป็นผู้ใดคือเบะปากใส่หมู่บ้านน่ะ หน้าก็บูดบูด อยากอีหยังนี่หรือรวบหรือรวบผู้เสียเดี๋ยวนี้ มันเป็นอีหยัง
ช่วยยายฟังเร็ว
มันอยากหยัง มันอยากหยัง
ถึงว่างกันอยู่
อยากอีหยัง หมู่บ้านเป็นหยัง โอ้ยขี้เดียด
เออ
ขี้เดียด หมู่บ้านเป็นหยัง อ่างจะมีศพตั้งแต่
อันน้องวิวอ่ะ
ฮะ เออน่ะ เจอรอเจ้าหน่อย เจอรอจะไปยัดข้าวปั้มน่ะ ยัดเข้าไปยัง
วันนี้ยิ้มหน่อยยายแล้ววันนี้ยิ้มหน่อยยายแล้ว
ยัดเข้าไปยัง มื้อนี้ต่อยได้แล้วเว้ย ต่อยได้แล้วเว้ย หมู่บ้านเป็นหยังหมู ไอ้ไงวะ ยาย
เอา
เออ ไอ้เจ้าอีหลามันหาบูดบูดมันจะกินพี่ศพอยู่กันนะ มันเป็นหยัง
กินเสร็จทุกคน
เออเห็นผู้ใดก็ปีนเออ หมู่บ้านเป็นบ้า เป็นบ้าไหมวะ หมู่บ้านเป็นบ้าติ เฮ้ย สลอย่ำหัวกับหัวว่าสัน
ย่างหัวนี่
ดิ้นลมดิ้นตายน้ำบูดแค่ไหนยังเห็นผู้ใดปิ่นพี่ศพใส่ไผ่แหว่ไผ่แหว่อยู่ มาดูพี่วิวสิมาเหรียญน้ำหัวใส่พี่วิวดู
เอ
เออ
อ
เออบ่ต้องอีแอ สิไปใส่
บอกสู่พี่วิฟังได้แล้ว
อ้าว
เอาเป็นยัง
แล้วมันอยู่แล้วเออ
อยากไปเรื่องว่าอยากลุกแหละ
เออ
ไป
อ่ะกินละ
เอ้า
สำนีก็เอาที
เอ้า อยากลูกอยากย่างแล้วหนูหน้ามันห่อน
เอาเอา เอา
เอ้ย เอ้ยสิละบัดมือว่านกูละงึดสมองให้
อื ม
เป็นยังไงโอ้ยอีหากูบ่เมียนก็ได้หยอดจังไดกูบ่ยิ้มปิ่นแต่พี่โสบอกมากูว่า หมู่บ้านขายหนา
ขนาดเอ้า
ขายหนาตัวเนี่ย
โอ้อยากออกอูอีหลี
ว่านหนึ่ง น้องนนท์ทายลูกกูเห็นน้องบึ้งบึ้งเขาบึ้งเขา
ปากคนนี้ มึงสุด นี่
อือ
ลากันดิ
อือ
เย้
อือ
เออสามปะยายดึงผมยายบายนาเบาๆบายนาเบาๆนี่บาย
มือโบ
นั่นนั่นนั่นปีนที่ศพเอาไว้
นาเบาๆเออ โอ้ยจะของไม่กันหลัง
นะ
อย่าไปต่อยปากใหญ่ตั้งไหน
เอ้ กูหายเอ้ย
ลูกกันนอนนะลูก
หมู่บ้านว่าเป็นตะเบิงเลย
อ่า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 เอออ่าเอาอ่า
อืม
อ่าพี่วิวอ๋ออยากจับนะพี่วิวเอา
เนอะ อืม
เอาพี่พี่วิ
เฮ้ย เป็นจังซี่ค่ะแน่เว้ย
ว
หมู่บ้านยังมันอีหยัง
พี่วิวเบิ่งให้นอนนั่งตักนะ
บูดกระบูดไม่ใหญ่มันมาเด้มันเป็นได
อ่ะจ๊ะเอ๋ นี่
จ๊ะเอ๋
เป็นไงน้องนักบ่
ยังบ่
อะจ๊ะเอ๋
อ่ะมันก็เลี้ยวหาอีหนาใหญ่ยิ่งเก่งเด็
จ๊ะเอ๋ นี่
อืม
นี่เห็นไหมล่ะ
อยากลุงยัง
กับพี่วิว
ว้า เป็นได้หยังวะ เมื่อวานเป็นได้หยัง เป็นได้หยังเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยดินยังไรใหญ่นักใหญ่นัก
เป็นได้หยัง เป็นได้หยังเมื่อวานนี่
โอ้ยมันหนาว
บ่บอกเลยคนเมื่อวานเนี่ย อบ่มักเลยเมื่อวานเนี่ยเห็นนะ
เย่นักไปลูก
อืมเย่เอาบ่เป็นดอก นั่งไว้ตั้งเดือนเย่เอาบ่เป็นเลย เห็นนะ
อย่ามองหน้าเย่
มันอยากแหงเบิ่งหน้า
เอาเดี๋ยวมึงหาเย่ติอ่ะเอาไว้ให้ก็ได้เย่ชนะ
โอ้โทษโทษโทษตัวนี้
อ่ะ
ตลอด
เย่ไปเย่เย่ไป
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ย้ายมากันมา
อ่ะอีหลานลองอยากเบิ่งเจ๊
น่า ใส่ผู้อื่นใส่หัวแล้วหัวแล้วพ่อใหญ่ก็ได้
เจ๊ เจ๊ มือว่านี่พ่อใหญ่ก็มาหยอกกับบ่หัวแม่ยาย
เออนั่นล่ะเพิ่นว่า
อันนี้เพิ่นมาหยอกอยู่นี่กับหัวใส่ตา
อืม อืม
หยอก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่นี่
อีหลาเห็นไง
เมื่อวานแม่นหยังบุนี่
อีหลาเห็นกระโปรงงามใหญ่กะ
อืม
อืมเอาเอาเอาพวนน่ะตีนนี่ติ อ่ะจ้ะอ้าวหยอกเย่กระโปรง กระโปรงเอาอยากให้หยอก
สลอ เมื่อวานเป็นหยังลูก เออ เยะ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  เมื่อวานเป็นนี่หยังจังหน้าบูด
โอ้ยเอ้ยสิพาไปเลาะอยู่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 
เห็นผู้ใดก็ปีนที่ศพใจ อยากยาง
โอ้ย
นี่จิก
อยากจับหนาติ
อยากยาง แตะเต็งแตะเต็งแตะเต็งแตะแตะเต็งแตะแตะเต็งแตะ แอะก็ขี้เดียด
ยาย ยาย
เดี๋ยวย่ำมันอารมณ์ดีมันเอาซองเบิ่งอูซื้อมันก็ดิ้นหรอกมัน เบี้ยว
อีหลามาแม่น้องบ่ยิ้มให้จักเที่ยติ
เออ
อีหลาบ่ยิ้มให้ใหญ่ติ
ไว้เมื่อวานนี่มัดมือเลยเป็นหยังบุ
หยอกแต่ไหนกับบ่หัวอ่ะ
นี่ตะปิ่นพี่โต๊ะให้
อ่ะอ่ะเอี้ยนะนะเอี้ย
ไปกันเด้อ
อย่าเอี้ยอุ้ย
ไปกันเด้อ
จ้า
ไปกันเด้อ นี่จากกันเด้อคนหนาบูดเด้อ
ลองหาแล้วนะจ๊ะ
นะ ไปกันเด้อ เดี๋ยวหนาผู้นั้นเดี๋ยวหนาผู้นี้อยู่
อยากเลย
เปลี่ยนนิสัย
แต่ละหมื่น
เออมันเปลี่ยนนิสัย เด่นยังน้อง มันเลื่อนง่ายบ่บัวเอ้า สละ
พี่วิว พี่วิว
หมู่บ้านที่โสเพิ่นบ่
เอาเอาย่าย่าย่าเดี๋ยวหา
หมู่บ้านที่โสเพิ่นกายกันเคแลดอยู่
ไม่จังไหนกับบ่หัวติหมู่บ้าน
เออนาเบื้องให้เบื้องขาด
ตอนนี้ยังก่อนย่างก่อน
ทางใด ทางใด
ทางไหนเนี่ยทางไหน
เอ้ย เอาเดี๋ยวตั้งแต่เดี๋ยวนี้จักหน่อยมันสิบ่อยู่ดอกมันกลุ่มก็ยากเลยล่ะนี่แต่บ่อยู่
ใหญ่ แม่น ว้ายแต่แต่สำนีกับซ้ำนี่ออกจากบ้าน
เอ้ย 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 ติ๊ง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  ตะติ๊งติ๊งติ๊งตะติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊งติ๊งตะติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊งติ๊งตะติ๊งติ๊ง
อยากหล่ออะไร
ผู้ให้ นิชาเอ้ยผู้ให้ให้
อยากไปยังไม่อยากไป
อยากไปอยากไป ย่ามมือแรกเพิ่นอยากย่าง
เป็นเป็นไปไปส่งไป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 ย่างส่งได้ปะ
ไป
ไปเลี้ยงนางน้ำพิวปะ หาบ้านน้อยๆให้เลยปะ
เป็นน้ำซุปมันสิดอก ย่ามมันหัวมันหัวสลัน
เป็นน้ำมือ อืม
แต่ว่ามันเหียแตกเหียแตนหมดจ้ะ
หัวบ่ฟังไผ
อืมยอม
ยังก็บ่หยอกกับหัวไหม
หมู่บ้านมัน มันเป็นหยังไงลูกมันบ่ดี
ยังก็ฮอดยันไข่บ่ได้
ไม่ยิ้มเลยไม่ยิ้มแล้ว ที่ละ
เอ๊ะ เลื่อนนะอ้วนนะอ้วน
อยากไปติ๊กตุ๊กติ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 ๊ก ผู้หาย ไอ้ผู้หายเอ้ย จังหน่อยมันก็อยากไปพุ่นละหันใจใหญ่อ่ะ อยากย่างแล้วควักหน้าควักหลังนี่นั่นเอ้า เห็นน้องเยี่ยมเราสิเนี่ยสิไม่บังเยี่ยมมือซื้อสิ
อุ้มน้องไว้ปะ ไม่ทันได้ไหม
อุ้มบ่อุ้มบ่เปลี่ยนดอกมันสิมันสิหลุดมือ
สิหลุดมือเนาะดินแต่ละเทียนี่บุ๊บเลยเดี๋ยวนี้ นี่ล่ะกินข้าวละเตี่ย
เพิ่นอยากมาเบิ่งน้อง
โอ้ยอย่ามาเบิ่งน้อง เห็นน้องยิ้มไป
วันเดียวจำเรานาบูดแล้วก็
มื้ออื่นมาใหม่
มื้อนี้กระบูดยิ้มหน่อยๆมื้อนี้ยิ้มหน่อยๆปุ้ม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 
มาเล่นน้ำน้องใหม่
ปุ้ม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  ปุ้ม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 
หัวให้แล้ว
ปุ้ม
อีหลาเศร้าแล้วจ้า เลี้ยงตาอย่าไปเบิ่งซ้ำเบิ่งตา โอ้คนเห็นเพื่อน
เห็นนี่เห็นเห็นงามไหมเห็นมา กิ่งไม้ อะไรที่เป็นกิ่งไม้เพิ่นมักอยู่ช่วงนี้ งาศิลาดิลูกจะลาวเหรอคะ จะลาว เอาวะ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 จะลาวเหรอคะ
ตามันน่ะไปย่างไปเล่นน้ำตาไป น่ะเอาเชี่ยเชี่ยไปพ่อมา เดินเล่นหน้าบ้าน
เดินเล่นนะ โอ้ยแค่พ่นหน้าเฮียนเลยสิ
หน้าบ้านนี่สิก็เห่าเมีย กะสิแม่มาเลาะคัก
เอ้ายิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วยต่างด้วยยิ้มด้วยด้วย
อีหลาไปใส่
ยิ้มต่างด้วย ยิ้มด้วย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 
โอ้ยใหญ่
เล่นนี้ใหญ่ เว้ย เล่นน้ำลายเล่นน้ำลาย
น้ำลาย น้ำลายปดปดน้ำลายปดปด
บุ้มบุ้มบุ้ม
นั่นนั่น
ดึงดึงดึง
มาแล้วค่ะ
นั่น
แขสิปง
ยิ้มให้ตาไป
แขสิปงแขสิปง
ยิ้มไป
ยิ้มให้ตาไป
ฮะยิ้มไป
เดี๋ยวเบิ่งจักรยาน เดี๋ยวเบิ่งจักรยาน
เนี่ยมันเลยเนาะ
เนี่ยเบิ่งจักรยานแล้วอื้อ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  อื้ออื้อ
น้ำใหญ่วะ
ขี่รถใหญ่บัดนี้เห็นจักรยานอยากไปจักรยานอยู่บัดนี้ ว้าว้า ตาบ่ว่างเลย
เนี่ย อ่าห้องไปกินบัง
เมื่อวานจังได้กับหัวแม่ตา
กินหน้าร่มมัน
ไอ้มือนี้นอนอยู่ผู้เดียวก็เห่า นั่นเนาะ พอดีเห่าเลยผู้ผู้เดียวก็เห่าได้เดี๋ยวนี้ หาเสียใหญ่เจ้ หาเสียใหญ่ หาเสียใหญ่ ตาครับ ตาครับ
อืม ใครปั่นจักรยานคะ อืม
ตากินเขาไปล่ะ ไอ้ยังกินแรง โอ้
อืม
อันนี้ได้ยังมูบางบางเที่ยงนะก็กินหนึ่งปลากับส้มตำ ตึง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 
สนใจจักรยานสนใจจักรยาน
มันจะจักรยาน
สนใจจักรยาน
จักรยานพี่บิ ว พี่บิวค่ะ
จะปั่นแล้วลูกปั่นยังไม่ได้ค่ะยังไม่โต สนใจจักรยานสนใจจักรยาน ยาน บึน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 
โอ้ยกินบ่ได้กินบ่ได้นั่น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 แน่
กินมือเลยลูกกินมือค่ะบึ้นบึ้น
นั่น
ฟันจะฟันจะเกิดแล้วลูกว้าฟันจะเกิดค่ะคันเหงือกใช่ไหมคะ
ท่าน
คันเหงือกค่ะใช่ใช่ใช่ คันเหงือก คันเหงือกค่ะ
โอ้
ใช่ใช่ใช่คันเหงือก
เก็บแล้วลูกเก็บแล้วค่ะ เก็บแล้วลูกอ่ะอ่ะอ่ะจับอย่างนี้ค่ะค่ะ
คันเหงือกค่ะคันเหงือก คันเหงือก
ได้ยังอ่ะ
คันเหงือกคันเหงือกคันเหงือก
ขนม
ซื้อผงชูรส
เอา มันบ่ได้ยัง
มันสิละเอียดหยอก
มือมือมือจะบูดก็บูดบูดเนี่ย
คันเหงือกค่ะ
น้องมะลิเลยล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
สนใจจักรยานสนใจจักรยาน
เรียนจักรยาน จักรยานจ้า
ฮะ ฮะฮะ
จังมาแต่เรียนน้ำกวนเอง
อืม
โอ้ยได้มายายนุ่นสิเป็นจั่งใดบุ จักสิเรียนกูไปบุ
เมื่อยเลย
เอาไปให้เอาไปให้มะลิหน่อย
ฮะ ฮะ ฮะ
กินบอกให้ซื้อฝาก
อ๋อ
รถใหญ่มารถใหญ่มา
มะลิหน่อย
รถมาลูกรถมารถมา
จ้า รถ
รถไถมารถไถมาถอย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 รถใหญ่มา
รถใหญ่มาก
รถไถมาค่ะ
รถอะไรลูกรถไถค่ะ
รถไถรถไถรถไถ
รถไถ
รถไถมา รถไถมา
ผู้ใดขับมากิน
จะคิดว่าแฟนเพิ่นดิ รถไถไปนาค่ะ
ไม่ว่าแม่น้องหนิงเลยค่ะ
รถไถไปนาค่ะ
แค่หนึ่งเดียว
นะ ไม่สังเกตไม่ได้สังเกตค่ะ เออมองไม่ทันมองแต่ล้อรถไถไม่ได้มองคน <laughs> ป้าจักรยานมาจักรยานมาจักรยานมา
ค่ะโอ้ยฝากเอ้ยน้ำจิ้มเอา
ฮ่าฮ่าฮ่าจักรยานมารถใหญ่ก็มาค่ะ ปึ้ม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 ปึ๊
โอ้ยอีแม่ขอยมักเล่นอีหลี
บปุ๊บ ปึ๊บปุ๊บปึ๊บปุ๊บอ่าแล้วค่ะเข้าบ้านบ่มักค่ะอยู่ข้างนอกอยู่จังได๋ก็อยู่ได้ค่ะ
นี่เสียงน้องยาส้นนะอีหล่าระวังรถเด้อ
จักรยานมาแล้วค่ะจักรยานมาแล้วค่ะ จักรยานมา รถมาแล้วค่ะ
เห็นหยังกะเดี๋ยวเบิ่ง
อันนี้
ว้า
แปลกๆอ่ะอยากบายเขาอยากบายเขาอยากบายเขา
วอยากว่าเย่อยากว่าเย่
เออ
เอาไปเรื่อยลูก พี่วิวพี่วิวพี่วิวเอาสัมผัสพี่วิวพี่วิวปากงับ
อืม <laughs> กินอย่างเดียว กินอย่างเดียว
พี่วิวอันนี้ค่ะพี่วิวโอ้ยสีผิวเดียวกันเลย
<laughs>
น้องดำบ่พี่วิว
อ่าค่ะ
น้องขาวบ่ ทำไมน้องดำ
อ่า เห็นเขาขี้กันที่ขี้น้ำเขาได้บ่เนี่ยฮะฮะ
อ่ะมานะ ใหญ่แม่ใหญ่ใหญ่มากอะสิบ่แม่นสีผิวคักก็น้องวิว
บึมบึม
อย่าก่อนน้อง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 วิวว่าใหญ่มากขี่จักรยานเนื้อกระดำคือวิวเด้
ดุมดุมดุม ดุมดุมดุมว้าว้า ว้าว้า
เลียนนั่นแหละ
เออนกกระดำนกกระดำ
นั่งเลย นั่งกระดำเอ
นกกระดำ
อ ตกใจเหรอลูกถ้าแบบนี้ชอบไหมคะชอบแบบรุนแรงไหมลูก
เช็ดปากเช็ดปากไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะตกใจค่ะ
ไม่เอาไม่ชอบแบบรุนแรงเหรอลูก
อ่าแล้วค่ะ อ่าแล้วค่ะ
เหนื่อยยังคะ ไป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 
เหนื่อยแล้วค่ะไปไปไปกินนมก่อนลูก